อะสวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมือง
สวัสดีครับ สวัสดี ตอนนี้ก็อยู่ในซุ้มนะครับ
อ่า
แต่ว่า
บรรยากาศตอนเย็นแล้วเนาะ
วันนี้ก็โยนอาหารช้างเสร็จแล้วนะครับเนาะ
เย็นเสร็จแล้วแต่ว่าเรา อ่า
คือจะไปหาซีโอนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ของเราเกิดปัญหาหลายวันแล้วนะครับไลฟ์ไม่ได้นะครับ
อะไรไม่ได้หลายวันแล้วเนาะ
อ่าวันนี้ก็ยังไลฟ์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ซีโอดูให้หน่อยนะครับว่า
แต่ได้เห็นเห็นได้ข่าวว่า
อ่า
ของคุณสิงห์
ซ่อมได้แล้ว
แก้ไขได้แล้ว
เออแก้ไขได้แล้ว
อะไรครับ
สวัสดีครับ
อะไรไปไหนครับ
ไปด้วย
ฮะ
โอ้
เดี๋ยวเราจะไปซุ้มใหญ่นะคะไปหาซีโอไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเราก็เพิ่งเสร็จภารกิจนะคะ โอ้ยเราไม่จะมีที่นั่งไหมนี่ โอ้สงสารรถบ้านเราจริงๆนะ
ว่าจะออกสักคันหนึ่งครับ เอาแบบไปสี่ล้อเลยครับสี่ล้อ
เออ
สองล้อมันลำบากเหลือเกินแหม
โอ้ขอสะพายกระเป๋านี่มาไม่มีกระเป๋าตังค์แล้วเนี่ยสะพายกระเป๋าย่ามมาเนี่ยเออเออเบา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 
อีแฟลบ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 
โอ้
ดูดูพนักงานของเรา
งานวิ่งจาม
โอ้โอ้
ก็อยากให้ อ่า ขอให้อยู่ครับ ขอให้อยู่
เพราะว่าเนี่ยมันก็มืดแล้วเนาะเพราะว่าเนี่ยเราก็ขาดการไลฟ์
ก็ขาดมาสองวันนะครับก็
สองวันเมื่อวานก็ไลฟ์แต่ว่าโทรศัพท์คือ
ก็ไม่อำนวยความสะดวกนะครับ
เออ
ไม่ได้ไหลใช่ไหม
ไลฟ์แบบภาพไม่ค่อยชัดนะคะ แล้วก็
มัวมัวๆไปอย่างนั้นนะครับ
มัวมัวอืม
ก็อาศัยว่ามาขอโทษพ่อพ่อแม่ FC นะครับเนาะ
อืม
ที่บอกว่าจะมาจะมาคุยกันแต่ไม่ได้มานะครับ
อืมเดี๋ยว
โอ้
จะอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าน่าจะไม่อยู่ซะมากกว่าเนาะ
ไม่แน่ครับนั่นรถอยู่
อันอันนั้นรถของเราโอ้
โอ้
โอ้โอ้ดูซุ้มใหญ่รู้สึกว่าจะ
มาเยอะ
เงียบสงบโอ้
โอ้บุญเพิ่มยังอยู่นี่ว่า
เพราะว่าน้อง
คนเพิ่มยังอยู่
น้องน้องเพิ่มอยู่
โอ้
โอ้ดูดูโอ้โอ้โอ้ยดูดูค่ะเพราะว่า โอ้ดูดูไม่ใช่แค่อะช้างนะคะ หมาก็เยอะ อืมอืม โอ้ยสมาชิกเยอะเกินไปอะทำให้ โอ้โห ช้างก็คึกคักตามเราไปดูตอนนี้น้องเพิ่มพูนนะคะ อ่า เจ้าคุณเพิ่มวันนี้ มาอยู่ในซุ้มเขียว เป็นวันแรกนะคะ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห ดูคอกมาตรฐานมากนะคะ แน่นหนา น่าจะไม่มีใครอยู่นะเราว่าจะมาหาอ่าคุณเสือนะคะ เพื่อที่จะแก้ไขโทรศัพท์ให้เรา แต่ว่าไม่มีใครอยู่ ควานก็ไม่เห็นมีใครอยู่สักคนนะคะ วันนี้ เงียบหมดเลย อืม โอ้ดูคุณเพิ่ม ไปอยู่กับคุณแม่เลยนะคะ ไม่ยอมออกจากคุณแม่นะคะ ดู มาเร็วมานี่เร็ว ตอนนี้ ตอนนี้ควานเล็กกับหมูแบนก็กำลังอ่าเดินรอบซุ้มนะคะเผื่อจะเจอคุณเสือหรือคุณสิงห์แต่คุณสิงห์น่าจะไม่อยู่แล้วน่าจะกลับบ้านแล้ว อ่าเผื่อคุณเสือจะยังอยู่ ถ้าไม่อยู่ก็วันนี้น่าจะไม่ได้ไลฟ์เหมือนเดิมนะคะโทรศัพท์ของเราก็จะได้ไลฟ์อ่าเครื่องเก่าของควานเล็กเหมือนเดิม อาจจะไม่ชัดแต่ว่าพอ อ่า ถูๆไถๆไปก่อนนะคะ โอ้ดู พี่ชื่น พี่ชื่น พี่บัวเราอยู่ไหนคะวันนี้ เอ๊ะทำไมหายพี่บัว เดี๋ยวตามดูนะว่าบัวบานของเราไปอยู่ตรงไหน บัวบานอยู่ตรงไหนเจ้าทำไมไม่เห็น บัวบานอยู่ตรงไหน
หมู่บ้านไม่เห็นเลยครับ
เออ หายบัวบานนะคะ หาย โอ้นี่ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพระเอกเรามาแล้ว
นึกว่าจะไม่มีที่อยู่
พระเอกตัวจริงไม่มีที่อยู่แล้วไอ้นายเอ้ย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเขามีลูกหลานมาใหม่นะครับ ตอนนี้ ต้องเพิ่ม อะไร
ไอ้กันเดี๋ยวนาโนเอาอะไรโยนวิ่งหนีเลย
อ่า
นะคุณไหน
อ่า ตอนนี้พี่บัว
คุณก็ได้กูนะ
ครับ
ผูกข้างพุ่นอ๋อ
โอ้มีของ
ไม่มีใครอยู่เลยพวกเขาไปใส่หมด
ฮะเกียร์บ่อยู่ครับ
แกไปอยู่ดิ
โอ้
ไปใส่
แม่ครับ
โอ้
จะ
ช้าง
ตัวแกไม่อยู่ครับ
ลองโทรจะลองโทรหาเบิ่งเบิ่งเขามีวิธี
ที่แรกมาขึ้นมัดตัวนี้แหละ
แม่ครับ
ฮะ
นี่
ฮะ
รักนี่แหละ
คือช้างใครอะ
รักนี่
มันขึ้นนะ
อืมมันหอบก็ก็เลยบ่มัดไปมัด
นะครับ
อ่าพี่บัวไป
ฝุ่นดีกว่า
ช้างชื่อว่าอะไรอะ
ออกกำลังกายมา
ชื่นใจครับ
ยัน
กลับสมืดเลยนะคะ
ยันบ่ได้สัตว์เสียหาย
ชื่นใจ
ไหนชื่นใจใช่พี่ชื่นยังอยู่นี่
ขอบคุณ
เพราะว่ามีมีน้องชายน้องหลามาใหม่นะคะ พี่บัวก็ต้องเสียสละให้น้อง
ครับ มันเป็นธรรมดาครับเป็นธรรมดา
อืม พี่บัวต้องเสียสละให้น้องนะคะ น้องก็จะได้มาอยู่ในคอกเพราะว่าน้องยังตัวเล็ก ตัวงามนี่มาดูสิน้องเพิ่มพูนมาเรียกน้องเพิ่มพูนเด้อ
ถามมาครูโซ่ดีกว่า
อืมตัวแม่
เออเออ
อันนี้แม่ชื่อว่าอะไร
แม่ชื่ออะไรไม่รู้แม่ชื่ออะไรเจ้า
แม่เหรอ
เรียกน้องเพิ่มพูนเด้อนี่เรียกตรงนี้
พระพูน
แม่ชื่ออะไร
แม่เขาดุหรือเปล่า เราไม่รู้จักนิสัยเหรอ
ไม่รู้หรอก
เจ้าเคยเลี้ยงใช่ไหมเคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ ไม่เคยเลี้ยงครับ
โอ้ไม่เคยเลี้ยง
พระพูน
มาแล้วงามมาแล้วเพิ่มพูน
พระพูนพระพู น
มามาเล่นกับพี่แบรนด์เร็ว
อ๋อจะไปตามแม่
<laughs> ยังติดแม่ไม่กล้าออกมา
ยังยังตื่นสถานที่อยู่
อืมยังติดสถานที่เพราะว่ามาอยู่ที่ใหม่เอาไปแล้วงะเออไปแล้ว รอน้องตรงนั้นเลยเห็นไหมมาแล้วมาแล้วครับโหเนี่ย ช้างจะเป็นดาราครับ
โอ้
แม่
อืม <laughs> โอ้นู่นทั้ง
ฮัลโหลครูอยู่ไหนนี่
ทั้งห่วงทั้งห่วงแม่แล้วก็อยากเล่นกับพี่แบรนด์
อ๋อ ครูจะมาง่ายไหม ไม่คือโทรศัพท์มันไลฟ์ไม่ได้ต้องทำไงบ้าง
อืมตอนนี้ตอนนี้ อ้าวไฟเขาทำไมดับดับสว่างสว่าง ตอนนี้กำลัง
เอาเสืออยู่นำน้ำบ่ล่ะเสือ
กำลังโทรหาอ่าเสืออยู่นะคะ กำลังจะกำลังจะปรึกษาอยู่นะคะ
เหรอ
ปรึกษา
อ๋อ
เสืออยู่
อ่าเดี๋ยวยังไง
เอาทำไมเห็น FC บอกว่าของสิงห์ของสิงห์ไลฟ์แล้ว
ประมาณประมาณเท่าไหร่ประมาณทุ่มสองทุ่มมาถึงไหม
ตอนนี้กำลังโทรปรึกษาอยู่นะคะว่าเขาอยู่ตรงไหน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าครูมาครูโทรหาเลยเด้ออันนี้จะพาเอาโทรศัพท์มาให้ดู ถ้ามาถึงนะ
ของสิงห์ไลฟ์แล้วได้ยัง
แล้วของไอ้ครูสิงห์ไอ้ไรได้ยัง
ไม่สิงห์เขาว่าเขาเป็นตั้งแต่เมื่อวานนะคุณครู
เอาเอาเดี๋ยวยังไงครูมาโคโทรมาหาหน่อยเด้อนี่อยู่บ้านนี่แหละนี่ไม่มีใครอยู่ ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ
อะ ตอนนี้ก็โทรกันแล้ว ตอนนี้อยู่ไหนคะซีโอของเรา
อยู่สตึก
ฮะอยู่สตึก
อยู่สตึกประมาณพักใหญ่ๆก็อยู่ประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับจะมา
อ๋อ อาจจะแวะบ้านตาดอีกยังไงก็ไม่รู้เออ
เอาไม่แน่ครับก็
เพราะว่าเขาต้องไปซื้อกับข้าวหรือเปล่า
ฮะ
เขาไปซื้อกับข้าวแล้วก็มากินข้าวที่บ้านตาดเขาหรือเปล่า
เพราะว่าพักใหญ่ๆ
เออรวมญาติเขาก็ต้องกินข้าวกันก่อนอะมา
อ๋อ
เนาะเป็นอันว่ายังไม่รู้เรื่องกันนะคะโทรศัพท์ของเรา
เน่าเหมือนเดิมครับโทรศัพท์เรา
อืม ก็มาเอาแวะเยี่ยมน้อง
เพิ่มเพิ่มพูน
เพิ่มพูนนะมารับขวัญมาอยู่ซุ้มใหญ่แล้วก็เนาะ
ขอให้ครับให้คูณเด้อ
ขอให้คำให้คูณนะคะ ชื่อเสียงโด่งดังเหมือนพี่บัว
อืม อืม
อืม เดี๋ยวเรียกน้องมาว่ะ เห็นไหม
เพิ่มพูนเพิ่มพูน
อ่า เรียกน้องเผื่อเผื่อไปซุ้มเราแล้วจะได้มีลูกช้าง ตัวน้อยๆเหมือนเขา
อ่าเรียกเรียกไปอยู่ในซุ้มด้วยเนาะ
เรียกไปอยู่ในซุ้มเร็วๆเรียก
เพิ่มพูน
เพิ่มเอ้ย
เพื่อนให้หน่อย
เพิ่ม
นั่นไม่
คุณบุญเพิ่ม
คุณเพิ่มเจ้าคุณเพิ่มมันเนี่ย
ไม่ใช่
ท่านคุณ ท่านจะคุณ
แม่
ครับ
ท่านจะคุณบุญเพิ่ม
ไม่ใช่ แม่ก็ชื่อบุญเพิ่ม
แม่ชื่ออะไรไม่รู้พ่อแม่ชื่ออะไรพ่อ
ไม่รู้
อ้าวก็ไม่รู้ชื่อแม่อีก
เราก็ไม่เคยเห็นกัน
เอาค่ะแม่ภู
แต่ก่อนแต่ก่อนตอนอยู่ด้วยกันยังไม่มีเชือกนี้ใช่ไหม
ยังครับมีลำมีลำพูนกับไพบูลย์
อ๋อ เชือกนี้น่าจะซื้อมาตามหลัง
ครับ ก็เลยไม่รู้ว่า
เราเลยไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ชื่ออะไร
แต่เป็นแม่ของอะ
นาโน
นาโน น้องอึ่งยิงอึ่งยิงอึ่ง
หญิงอึง
อืม แล้วเชือกนี้เชือกไหนอยู่ใกล้ๆนี่
เออเจ๊
เจลำพูน
เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่เจ๊ไพบูลย์
เจ๊ไพ โอ้เอาเจ๊ไพไว้ใกล้ๆเลยเหรอ
เออก็เขาอยู่ด้วยกัน
อืม
เขาอาจจะไม่เป็นไรนะครับ ไม่อาจจะไม่เป็นไร แต่ผมไม่ค่อยจะนั้นเลยครับ
อืม ฮะ
กลัว
โอ้
กลัวตัวเล็กผมอ่ะ
เออโอ้ทำไมไฟเขาเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวดับ เป็นเพราะอะไร
น่ากลัวมาก
เออ อะไรอย่างอ่ะกลัวเกินแล้ว
ถ้าถ้าไม่เป็นไรก็ดีเนาะถ้าถ้ากลัวหลุดออกคอกนะผมอ่ะ
น้อง อืม กลัวหลุดกลัวหลุดคอกเพราะว่าเอาเอา
ผมกลัวเพราะว่าเจ๊แกไม่ค่อยชอบช้างเด็กด้วย
เจ เออเอาเจ๊สายโหดมาใกล้
เออก็
ทำไมเขาไม่เอาเจ๊ลำพูนมาไว้ตรงนี้
เออเนาะนี่ก็ความเป็นห่วงเนาะ
อืม
ก็อยากก็บางทีมันอุบัติเหตุมันเกิดได้นะครับ ถ้าวัวหายแล้วล้อมคอกมันจะเสียเสียใจ
อืม
ครับ
เจ๊ลำพูนอยู่ทางนู้น
นู่นลำพูนอยู่นู่น
พระพูนพระพูน
อืม
ลำพูนลำปางทางนู้นนะ
ลำพูนลำปาง
นะคะพระพูนกินนมแล้ว
อ๋อ กินนมแล้วกินนมโชว์เห็นไหมเอาเรียกเรียกเอาเรียกช้างน้อยไปบ้านเราบ้างละไง
ไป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 อยู่ที่บ้าน
เออเดี๋ยวพาเพื่อนเรียกเรียกเพื่อนไปเกิดที่ซุ้มเราด้วยนะครับ
ด้วยเด้อท่านเจ้าคุณเด้อ เออเพราะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังอ่า อ่า อ่าอะไรนะ แข่งขันกัน
แข่งขันกันระหว่างซุ้มเขียวกับซุ้มน้ำเงิน
อ่าซุ้มเขียวกับ น้ำเงินใครจะได้น้องช้างก่อน
อ่าระหว่างเจสองเจนี่เนาะ
อ่า
เจลำพูนเจไพบูลย์
เราต่อให้เขาสองเราเชือกเดียวครับ
อ่าเอาเชือกเดียวเราเจ๊น้อย
อ่ะ เทน้อยครับ รอดูครับรอดู
เออเอารอดูนะคะว่าซุ้มไหนจะได้อ่าลูกช้างก่อนกัน
ใคร
ผลงานจะคือไหมเนาะ
นะ ต้องอย่าลืมนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะฮะสำหรับคลิปนี้ก็อ่าภารกิจของเราก็ไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็ได้มารับน้องเพิ่มพูนอ่าก็ได้อีกภารกิจหนึ่งเนาะ
ครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ในช่องของเรานะคะ ช่อง
ลายแซมสั้นขวัญ
ขวัญเมื
เมื
อง
เอาไปใกล้ๆอ่ะเอาหนดไฟดับเลยฟันเมืองว่าไฟดับเลย
อง เอา เอาไหมเอาไหม
อ่ะพลาย
ลายแฟชั่นขวัญเมือง
เอาไปดาบครับ
อ้าวอย่าลืมกด
กดไลค์
ไล
กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม
อืม
ในช่องพายแฟชั่น
เพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปใหม่ ๆ ของเราในช่องพลายแซมสั้นขวัญ
เมือง
โอ้โห
อืม
สวัสดีคร
ข้างหลังให้พ่อ
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับโป๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยอ่างงานนะลูก
เข้ามาข้างหลังอ่ะ.